เปิดบริษัทสร้างบ้านขายได้รับความน่าเชื่อถือกว่า บุคคลธรรมดาจริงไหมนะฮะวันนี้ก็มาตอบคำถามหลายๆท่านนะฮะ เอาง่ายๆว่าเอองั้นก็นี่ไงดูตัวอย่างด้านหลังนะด้านหลังจะมีป้ายขายบ้านอย่างนี้ทีนี้ประเด็นคำถามก็คือบางครั้งเนี่ยนะฮะเราก็จะเจอว่าลูกค้าถามว่าโอเคโครงการอยู่ที่ไหนนะฮะสร้างจำนวนกี่หลังนะครับนี่ แล้วโครงการชื่ออะไรอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบเฮ้ย ชื่อโครงการก็ทำให้บริษัทเรามีความน่าเชื่อถือนะฮะทีนี้ประเด็นถัดมาก็คือในเรื่องของในอนาคตนั่นไงถ้าเราอยากจะเติบโตนะฮะ ไปหยิบยืมเงินของธนาคารนี่นะฮะนี่คือประเด็นเลยแหละว่า มันทำให้ตัว โครงการหรือหมู่บ้านที่เราสร้างขายในอนาคตเนี่ยได้รับความน่าเชื่อถือกว่าเพราะอะไรเพราะว่าทำในรูปแบบบริษัทนั่นเองนะฮะก็จะเติบโตได้ในอนาคตดังนั้น คำถามที่ว่าสร้างบริษัทได้รับความน่าเชื่อถือจริงไหมคำตอบคือจริงฮะโอ้โหอย่างนั้นเปิดบริษัทสร้างบ้านขาย เลยครับแนะนำนะฮะมีประเด็นคำถามสอบถามได้เลย